สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ กาแฟค่ะ กาแฟดำมะนาวนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ FC ค่ะ หยอดน้ำผึ้งไป1ช้อนค่ะ แล้วก็ มะนาวครึ่งลูก มะนาวครึ่งลูก เสียงดัง กล้วยปิ้งวันนี้กล้วยปิ้ง ลูกเล็กค่ะวันนี้ปุ้งลูกเล็กวันนี้ปิ้ง4ลูก เมื่อวานนี้ไหม้ไปนิดนึง กล้วยปิ้งแล้วก็จะมีนมสด เอ้ยนมจืดพูดผิด สวัสดีเช้าวันพระนะคะ ตื่นแต่เช้าวันนี้ 2 วันแล้วค่ะตื่นเช้า อร่อยมาก หอมหวานอร่อยมาก มี FC บอกว่า เวลาถ่ายเวลากินให้ยิ้มหน่อยว่ะ จัดให้ค่ะ จัดให้ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มเยอะเดี๋ยวเขาจะหาว่า อีกนะ เดี๋ยวเขาจะให้เราไปโรงพยาบาลอีก ถ้ายิ้มเยอะเกินไปอ่ะ นะ FC นะ ฝากถึง FC ที่บอกว่าให้ยิ้มด้วยนะ อร่อยค่ะ เสียงนกมาร้องอยู่ใกล้ๆ ได้ธรรมชาติเต็มๆเลยเนี่ย กล้วยปิ้งกับนมเนี่ย เป็นอะไรที่ฟินมากๆนะคะ FC แต่ว่าต้องเป็นนมจืดนะ เพราะว่ากล้วยปิ้งเขามีความหวานอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาหาว่า เอ้าทำไมวันนี้ยิ้มเยอะจัง นะ ทัด FC นะ เสียงนกร้อง ยิ้มยิ้มค่ะ เช้าวันพระค่ะวันนี้ หลับสนิทค่ะ นอนหลับสนิทตื่นมาก็ สดใสสดชื่น สองลูกน่าจะพอแล้วค่ะ หวานมาก งอมแล้วไงคะกล้วยหางมงงอม <laughs> มันร่วงไปข้างล่าง ปกติจะเอากล้วยลงไปใส่ในนมเลยนะคะ อยากจะทำอย่างนั้น เดี๋ยวนะคะ โอเค เดี๋ยวกินกาแฟก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา กล้วยนี้ลงไปใส่ในนม นี่อร่อยแน่นอนค่ะ FC ค่ะ สารอาหารเยอะมากค่ะ กล้วย วันนี้งดขนมปัง1วันค่ะ วันนี้เหมากล้วยปิ้งค่ะ FC ค่ะ วันนี้เหมากล้วยปิ้ง กินกล้วย กล้วยกับนมนี่คือเป็นหลัก แต่คือนมนี่คือเป็นหลักเลยนะคะ นมนี่เป็นหลัก เขาบอกว่ากินลูกเดียวจะอิ่มเหรอ จัดไปเลย2ลูกค่ะวันนี้ ฟินมากๆ ถ้าไม่ใส่แว่นก็มองไม่เห็น <sighs> สายตาอาภัพ มาก มีนก ปลอดนางนวลคู่หนึ่งอะค่ะเขาชอบมาป้อนอาหารกันตรงนี้ อิจฉานกอิจฉานก อร่อยมากเลยอะ กล้วยกับนมเนี่ยนะเป็นอะไรที่ฟินมากๆ ประโยชน์เต็มๆค่ะ นมนี่ก็คือสารอาหารเยอะ กล้วยก็คือสารอาหารเยอะ ส่วนกาแฟดำมะนาวนี่ก็ เป็นยาอายุวัฒนะ อร่อยมาก นมนี้ไม่ได้ซื้อทีละเป็นขวดนะคะซื้อทีเป็นแกลลอน เมื่อเช้าเบาๆค่ะวอร์มร่างกายเบาๆ กล้วยสองลูกอิ่มตื้อเลยค่ะนั่นแหละตอนเที่ยงๆก็คงหาอะไรทานอีกทีนึง เขาบอกว่ากินไปด้วยให้ยิ้มไปด้วย เขาก็จะว่าเราเป็นบ้าดิเนาะ มี FC ท้วงติงมาค่ะ FC ท้วงติงมา ว่าทำไมถึงกินกล้วยลูกเดียวอ่ะ มี FC ท้วงติงมา สองลูกแล้วค่ะอิ่มมากเลย ลูก ที่สามนี่คือไม่หมดนะคะ ไว้กินเป็นของว่าง กินเป็นผลไม้แหละ เพราะว่ากลางคืนร่างกายเราพักผ่อนทั้งคืนแล้วเนาะเช้าๆก็ วอร์มร่างกายน้ำตื่นมาให้ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆหน่อย เพราะเลือดเรามันจะข้นตอนที่เราหลับแล้วเลือดจะข้น เลือดก็น้ำก็จะไปเจือจางเลือดตรงนั้น นะคะหมดแล้ว ขอจบคลิปลงแค่นี้นะคะ FC ค่ะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ10 นาทีแล้วค่ะ วันนี้หมดไป2 ลูกเลยนะวันนี้ก็ กาแฟ1แก้วค่ะแล้วก็จะมี นม1แก้วกล้วย2ลูกนะคะวันนี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะขอจบคลิปลงแค่นี้นะคะ